งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ล้านรอยชอล์กร้อยรอยไม้นั้นด้วยรัก หมายใจจักปลูกปั้นสู่ฝั่งฝัน เฝ้าอบรมบ่มเพาะสารพัน สู้บากบั่นสรรสร้างอย่างเต็มใจ เรือเทียบท่าราพายจอดสนิท แจวส่งศิษย์รุ่นสู่รุ่นมาแต่ไหน จากนี้ล้าแรงแล้วไม่รับใคร หวังเพียงให้ศิษย์ของครูจงโชคดี
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
คุณครูปรียา จันทร์สิงห์ ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนไตรครามวิทยาสรรค์ อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น เกิดเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2506 เป็นบุตรของคุณพ่อประสาทศิลป์ คุณแม่บัวรมแสงเกาะ สมรสกับนายเกียรติศักดิ์ จันทร์สิงห์ มีบุตรสาวสองคนคือ 1. นางสาวกีรติยา จันทร์สิงห์ ปัจจุบันปฏิบัติงานที่เทศบาลตำบลภูเวียง 2. เภสัชกรหญิงจุฑามาศ จันทร์สิงห์ ปัจจุบันปฏิบัติงานที่ร้านขายยาคลินิกหมอยา ในอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา ณ โรงเรียนอนุบาลภูเวียง ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนภูเวียงวิทยาคม ระดับปริญญาตรี วิชาเอก จิตวิทยาการแนะแนว จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี และจบปริญญาโท วิชาเอก การพัฒนาหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ จากมหาวิทยาลัยอีสาน ประวัติด้านการทำงาน เข้ารับราชการครูเมื่อวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2532 ณ โรงเรียนบ้านคำใหญ่ วันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2536 ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ณ โรงเรียนหนองย่างแลน หนองทุ่ม และวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2544 ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ณ โรงเรียนไตรครามวิทยาสรรค์จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการทั้งหมด 36 ปี รางวัลที่ภาคภูมิใจ 1. รางวัลครูดีในดวงใจ จากสำนักงานครุสภาอำเภอภูเวียง เมื่อปีพุทธศักราช 2549 2. รางวัล100,000ครูดี จากสำนักงานเลขาธิการครุสภา เมื่อปีพุทธศักราช 2559 คติประจำใจ จงทำดีแต่อย่าเด่น ไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกิน
ท่านคือครูผู้ให้ไม่นายหนี สร้างคุณงามความดีทุกสถาน อุทิศตนเพื่อองค์กรมาเนิ่นนาน ครบถึงกาลงานเกษียณที่เพียรมา คุณความดีของท่านมิลืมเลือน เป็นเครื่องเตือนให้คิดคะนึงหา ขออำนาจพระรัตนตรัยคุ้มกายา ให้ชีวาสุขสันต์นิรันดร
โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์
ตลอดระยะเวลา 24 ปีที่ผ่านมา ใต้ชายคาอาคารหลังใหญ่แห่งนี้ เปรียบเสมือนบ้านและที่ทำงานของดิฉัน โรงเรียนไตรคามวิทยาสรรค์และชุมชนสามแผ่นดิน ซึ่งประกอบไปด้วยหมู่บ้านท่าเสี้ยว บ้านนนตุ่น และบ้านหนองปราง สถานที่แห่งนี้ ดิฉันมีความรัก มีความผูกพัน และมีความสุขมากๆ ดิฉันได้ใช้ชีวิตในการทำงาน ร่วมกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนและคุณครูหลาย ๆ ท่าน ได้เห็นความเปลี่ยนแปลง และความเจริญพัฒนาในด้านต่างๆ สำหรับดิฉันการสอนเป็นสิ่งที่ดิฉันรัก และเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิต จิตใจของดิฉันตลอดมา ทำให้เห็นคุณค่าของตนเองและคนอื่น การศึกษาจะช่วยให้เด็กๆ มีความเจริญงอกงามในชีวิตของพวกเขา ศิษย์หลายๆ รุ่นที่ดิฉันได้อบรมสั่งสอนมาทุกๆ คนเป็นคนเก่ง เป็นคนดี และใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข ดิฉันภูมิใจกับลูกศิษย์ทุกๆ คน และในวันที่ 30 กันยายนที่จะถึงนี้ การทำงานที่ดิฉันรักก็จะถึงเวลาสิ้นสุดลง หรือเรียกว่าเกษียณอายุราชการ แต่ดิฉันก็ยังคงทุ่มเท แรงกาย แรงใจ และมีความปรารถนาดีให้กับลูกศิษย์ที่สอนในปัจจุบัน ให้มีความรู้ มีความสามารถ มีการศึกษา พวกเขาเปรียบดังเมล็ดพันธุ์ที่รอการเจริญเติบโตในวันข้างหน้าต่อไป ดิฉันได้ใช้คำนำหน้าว่าคุณครูอย่างสมเกียรติ และภาคภูมิใจในที่สุดในชีวิต ท้ายนี้การรับราชการครูของดิฉัน และทุกเรื่องราวจะยังคงอยู่ในความทรงจำของดิฉันตลอดไป ขอบคุณมากค่ะ